รายการนี้นะครับเป็นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ ก็ตัวนี้ใช้กับหน้างานเจียนะครับ ยึดจับชิ้นงานนะฮะบนแท่นเครื่องจักรอุตสาหกรรมนะครับ ก็จะเป็นขนาด big size มาด้วยครับด้วยกันหกตัวนะครับเซตนี้นะฮะเดี๋ยวผมให้ดูตัวแรกแล้วครับ ตัวแรกนี้เป็นตัวรุ่นยาวเลยนะครับสามร้อยคูณ หนึ่งพันสองร้อยมิลลิเมตรนะครับนี่ฮะพร้อมหม้อแปลงนะครับทำไว้ให้เรียบร้อยเลยนะฮะถัดมานะฮะชุดนี้อ่านี่นะครับ ข้างหน้านี้นะครับสี่ตัวด้วยกันนะครับ หน้างานเดิมต้องบอกงี้นะฮะลูกค้านะครับใช้เป็นรันเวย์ยาวเลยนะครับสี่ตัวนี้เขาใช้ต่อกันนะครับ ถ้าสังเกตดูตัวบริเวณหัวด้านนี้นะฮะจะเป็นร่องสล็อตอย่างนี้นะฮะก็เราเอาเหล็กนะครับ วางต่อก็จะเป็นจิ๊กซอว์นะครับ ต่อกันสี่ตัวเลยนะครับ เป็นรันเวย์ยาวนะครับ เต็มเส้นก็คือสี่เมตรนะฮะแต่ถ้าจะไม่ใช้เป็นรันเวย์ยาวลักษณะนั้นนะฮะลูกค้าสามารถซื้อแยกได้นะครับอ่านี่นะฮะก็เป็นไซส์สี่ร้อยคูณพันนะครับ มีอยู่ด้วยกันสี่ตัวนะครับอ่านี่นะครับ และตัวสุดท้ายนะครับ ด้านในก็จะเป็นทรงกลมนะครับ ตัวนี้ diameter หกร้อยมิลนะครับอ่านี่ครับป้ายแบรนด์ยี่ห้อนะฮะก็แม่เหล็กทุกตัวนะครับ เป็นเก่าญี่ปุ่นเข้ามานะครับ แบรนด์จากญี่ปุ่นทุกตัวนะครับนี่ฮะแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ มีหม้อแปลงให้ทุกตัวเลยนะครับนี่ครับ ก็ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจอยากได้แม่เหล็กเข้าไปใช้งานนะครับ สนใจรายละเอียดนะครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ที่ Official Line ของทางร้านนะครับ s i เค พี เอส ดอท machine นะครับ